ข่าวประจำรายการวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่เป็นรูปธรรมสักนิดหนึ่ง บางประเด็นบางปัญหาเนี่ยครับ บางทีมันอธิบายหรือตอบความจริงไม่ได้ เอาตัวอย่างรูปธรรมคืออุยกูร์ คุณกันวีสสฝ่ายค้านหนึ่งเดียวนะครับ ของพรรคเป็นธรรมเนี่ยเขาจับประเด็นเรื่องอุยกูร์นี่เป็นประเด็นหลักเลย และดูท่าทางเขาก็จะอภิปรายเรื่องนี้ด้วย ปัญหาเรื่องอุยกูร์ที่เราคุยกันอยู่ เป็นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์หลายวัน มันโต้แย้งกันหลายเรื่อง ผมจับเป็นเรื่องสั้นๆมาให้ท่านทราบ3ตอน3หัวข้อกันแล้วกัน 1. อุยกูร์นี่ ฝ่ายค้านก็บอกว่า ไม่มีประเทศไหนเขาจะรับ ไม่ใช่ฝ่ายค้านก็บอกมีประเทศที่จะรับรัฐบาลโกหก รัฐบาลบอกว่ามันไม่มีประเทศจะรับ10 กว่าปีแล้ว ฝ่ายค้านบอกมี นี่ประเด็นหนึ่งนะ ประเด็นที่สอง จดหมาย ฝ่ายรัฐบาลก็บอกว่า คนอุยกูร์นี่ที่ส่งกลับไป เขาพร้อมจะกลับเขาสมัครใจกลับแต่ฝ่ายค้านบอกเขาไม่พร้อมจะกลับมีจดหมายออกมานี่ไง เขายืนยันว่าเขาไม่กลับอ้าวแล้วสิ แม่เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่อยู่หลายวันแล้วนะ ฝ่ายรัฐบาลก็บอกว่า จดหมายนั้นปลอม ราชทัณฑ์บอกปลอม เอ๊ะอะไรจริงอะไรปลอมวะเนี่ย ประเด็นอย่างนี้ครับ ที่เราถกเถียงกันแล้วบางทีมันจบไม่ได้ ประโยชน์ อยู่ตรงที่ต้องโต้กันในสภา เอาไปอภิปรายไม่ไว้วางใจเลย ส่วนประเด็นที่3ก็คือ กลับไปไม่ได้ตายแน่จีนเอาตายแน่ รัฐบาลบอกจีนเขารับรองแล้วว่าไม่ตาย ก็3ประเด็นนะครับ ปรากฏว่าวันนี้มีการโต้แย้งข่าวสารเป็นรูปธรรมบางส่วน แต่ผมจะไม่สามารถจะไปตามเรื่องสืบมาตั้งแต่ต้นเพราะถ้าสืบมาตั้งแต่ต้นเอียงไปทางหนึ่ง ก็เขาบอกเป็นพวกรัฐบาลเอียงไปทางฝ่ายนี้ก็บอก เป็นฝ่ายค้าน จริงๆผมไม่ได้กลัวหรอกนะว่าจะเป็นรัฐบาลหรือฝ่ายค้าน แต่ว่า ให้คนที่เขามีหน้าที่เนี่ยเขาทำหน้าที่ของเขา เพียงแต่ว่าผม อยู่ฝ่ายต่างประเทศในอดีตผมเคยทำงานด้านการต่างประเทศเนี่ย บางปัญหามันซับซ้อนจริงๆครับเรื่องต่างประเทศนะ วันนี้ลองดูหนึ่งเรื่องไม่ใช่ว่าคุณทูต ท่านผู้นี้ทูตรัฐนี่ถูกนะไม่ใช่นะ ท่านเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีอยู่กระทรวงต่างประเทศนะครับ ทูตรัฐเขาเรียกทูตนอกแถว รับว่ามีประเทศที่สามอยากรับอุยกูร์แต่ไม่พร้อม มีเรื่องกับจีน นี่มติชนลงข่าว นะฮะผมให้ดูเนื้อข่าว หลักๆ ผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศย้ำไม่มีประเทศไหนแน่วแน่ที่จะรับตัวชาวอุยกูร์ไปอย่างจริงจัง มันก็น่าคิดอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะถ้ามีคนเขารับไปแล้วนี่ ทำไมรัฐบาลไทยไม่ส่ง อันนี้เป็นเหตุผลที่ดีทีเดียว ทำไมไม่ส่งไปล่ะ แต่ว่ารายละเอียดนี่เราไม่รู้ คือถ้าพูดบอกว่า ถ้าฝ่ายค้านบอกว่ามีประเทศที่เขารับแต่คุณไม่ส่งเอง โอ้อันนี้ ก็เหนื่อยเหมือนกันนะเพราะนายกเองก็บอกว่าก็ไม่มีใครรับ แต่ดันวันนี้มีผู้ช่วยทูตรัฐบอกว่า ไม่มีประเทศไหนแน่วแน่ที่จะรับตัวชาวอุยกูร์กลับอย่างจริงจัง เพราะกลัวจะผิดใจกับจีน คือถ้าอเมริการับไปเลย <laughs> ไม่มีปัญหาเพราะ อเมริกาเป็นประเทศใหญ่ ยุโรปไปเลย แต่ขอโทษนะอเมริกาก็ไม่ใช่รับง่ายๆนะยิ่งคุณทรัมป์มานี่ ไอ้เฉพาะที่อยู่ในอเมริกานี่ยังจะไล่ออกอยู่แล้วนี่ นะฮะไล่ออกไล่จับอยู่ ดังนั้นเรื่องนี้ เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับที่ทางคุณฝ่ายค้านเนี่ยจะต้อง เอาไปอภิปรายในสภาผมเชียร์เลยนะเรื่องนี้ คุณประเด็นที่สองคุณกันวีซัดรัฐบาลหยุดโกหกคนทั้งโลก ปมส่งอุยกูร์กับจีน ว่ามีคนรับแต่ทำไมไม่ส่งไปเอาละเนี่ยที่คุณกันวีว่าเอาไปเลยครับ ไปซดกันในสภาเลย แล้วมันมีปัญหาแปลกไปอีก คุณถาปณี เอียดศรีชัยเนี่ย เป็นนักข่าวฟรีแลนซ์ รู้สึกจะทำอยู่กับช่อง3ด้วยแต่เขาเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยนะ เขาบอกว่าเขาทำข่าวเรื่องอุยกูร์อย่างเดียวนี่มีคนขู่เขาอยู่ แต่ก็ไม่บอกว่าใครขู่นะฝ่ายไหนขู่ไม่รู้ คุณถาปณีบอก ถ้าเห็นไม่ตรงกันเรื่องอุยกูร์จะส่วนตัวหรือ IO มาเม้นในเพจส่วนตัวเพจข่าวได้นะคะแต่อย่าคุกคามในเพจร้านอาหารเลยค่ะอย่าคุกคามกันถึงชีวิตเราก็แค่นักข่าวที่จะ กี่รัฐบาลก็ทำแบบนี้ ก็ไม่รู้ใครไปขู่ท่านนะ อ้าวโอเค ดังนั้นดีที่สุดอภิปรายในสภาไปเปิดเลย นะฮะแล้วก็สู้กัน สู้ข้อมูลนะ คุณการวีบอก เตรียมอภิปรายอิงแน่นอนปอุยกูนี่ดีแล้วครับ ดังนั้นประเด็นนี้ ประเด็นมีคนรับหรือไม่มีคนรับกันแน่นายกบอกมีคนรับ ทีนี้คุณนี่บอกไม่มีคนรับเอาว่ามา ส่วนเรื่องจดหมายปลอม เอาเรื่องคนรับไม่คนรับก่อน อันที่สอง ปลอดภัยไม่ปลอดภัย วันนี้ฝ่ายรัฐบาลก็ทำได้เท่าที่ทำได้ก็คือ ส่งเลขาอสมท สภาความมั่นคงสมช.ไปดูถึง ซินเจียงเลย ผมได้รับ ภาพชุดมาชุดหนึ่ง จากพรรคพวกที่มีความเชื่อมโยงกับรัฐบาลนะครับ ก็ไม่ต้องเชื่อผมนะเพราะผมก็ไม่รู้จะทำยังไงก็มีภาพเท่าไหร่ก็มาโชว์กันอย่างนี้ เป็นภาพนี้เป็นภาพที่เลขาสมช.คนหัวล้านนั่งอยู่ตรงกลางนั่นน่ะ นั่งอยู่กับ ครอบครัวอุยกูร์ที่เขาไปเยี่ยมที่ไปจากเมืองไทยนี้ อย่างว่าดูอย่างนี้ก็ไม่รู้หรอกครับหลังจากนี้อาจจะถูกฆ่าตายก็ได้ <laughs> เราก็ไม่รู้ นี่ครับ ภาพอยู่ที่โต๊ะอาหาร มี ลักษณะอาหารแบบอุยกูร์นะแบบอิสลาม นี่ภาพที่สองภาพที่สาม ก็เยี่ยมชาวอุยกูร์ไปถึงเขาก็ให้นอนโรงพยาบาล ตรวจสุขภาพ นี่ก็มีการไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลนะครับ เลขาสมช.ก็ได้จับไม้จับมือ ที่ผมให้ท่านดูภาพเหล่านี้นั้น เป็นภาพ ที่ ฝ่ายไทยทำได้ดีที่สุดเท่านี้แหละ อย่างที่ทูตรัฐบอกอะเราก็ทำได้ดีที่สุดเท่านี้เพื่อให้เขากลับไปประเทศจีนแล้วเราไม่ต้องรับแรงกระแทก ไม่ว่าฝ่ายไหน นะครับแล้วเราก็ปลอดภัยเพราะเราก็อยู่ใกล้ชิดจีนจีนเป็นมหาอำนาจจะไม่กลัวก็ไม่ได้นี่ทูตรัฐบอกนะ และภาพที่แสดงให้ท่านเห็นเนี่ยก็รู้สึกว่าเหมือนกับมีเสรีภาพนะ ที่เข้าไปติดตามดูได้จีนไม่ว่าอะไร คือจีนเนี่ยอย่างที่ผมบอก มีปัญหาคือ ไม่ค่อยมีใครเชื่อถือ ในเรื่องการเคารพหลักเสรีภาพ เพราะประเทศเขารู้สึกจะไม่ค่อย ไม่มีประวัติที่ไม่เคารพเสรีภาพเยอะ ดังนั้นพอ ส่งตัวอุยกูร์ไปจีนกลับไปจีน คนก็สงสัยว่าจะถูกฆ่าแน่ นายกอิงก็บอกไม่หรอก นะก็ไม่รู้จะเชื่อใครอ่ะ นี่ก็เป็นภาพ ที่ อยู่ในครอบครัวของอุยกูร์ที่ว่านี่นะครับ มีจับไม้จับมือกัน แล้วผมอยากให้ท่านได้ดูภาพคลิป สั้นๆคนอุยกูร์นี่เท่าที่ผมสังเกตนะจากภาพเนี่ยจากคลิปสั้นๆเนี่ย แสดงว่าภาษาจีนก็จะพูดไม่ได้ คนที่มาเมืองไทยเนี่ยแล้วก็กลับไปเนี่ยเพราะอะไร เพราะ เลขาสมช.พูดภาษาไทย เป็นและคนมีล่ามจีนแปล ไม่ใช่แปลเขาแปลให้คุณอุยกูร์ฟังนะต้องแปลเป็นภาษาอุยกูร์ก่อน เขาถึงจะส่งภาษากันได้เข้าใจไทยจีนอุยกูร์ต้อง3คนนะถึงจะคุยกันรู้เรื่อง นี่ครับลองดูสั้นๆไม่ถึงนาทีครับ
ก็ขอให้ ช่วยจุนเจือครอบครัวทำงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับครอบครัวนะ
这个您能回来，这个泰国的这个官方政府也他也很开心。然后回来之后，这个找一份工作，安居乐业啊，好好的生活。
Seniň sog' salomat kelganingga Taygo hukumati nihoyat qo'shilaqlar. Shunga buning yoqqa xushal xuram yaxshi kun kechir deydi. Bularga rahmating yo'qmi deydi.
เดี๋ยวหาโอกาสไปเยี่ยมใหม่นะ
嗯，等有机会再来看望你。
Yana fursat bo'lsa kelib ko'ramiz deydi.
ท่านเห็นแล้วนะครับ ที่มีการคุยกัน ผมเข้าใจว่าน่าจะอยู่ในโรงพยาบาล นะเพราะเขาก็ไม่ได้อธิบายรายละเอียดมามีแต่ภาพอย่างนี้ ดังนั้นดีที่สุดเลยก็คือ ไปคุยกัน ในสภาสสการวีก็ อภิปรายเลยไม่ไว้วางใจเอาประเด็นนี้ นะครับแล้วก็จับประเด็นเลยว่านายกโกหก ทั้งที่ มีประเทศที่3รับ ว่ากันไป แล้วประเด็นสำคัญมากก็คือเอกสารปลอมนี่สิแม่ ผมไม่เชื่อนะว่าคุณกันวีนี่จะเอาเอกสารปลอมมา หรือทำเอกสารปลอมมาเผยแพร่ผมไม่เชื่อ เพราะผมเป็นผู้แทนมาเนี่ยโอ้โห อะไรที่ไม่จริงแล้วเราทำขึ้นมาเองนี่โอ้ยเสี่ยงเหลือเกินไม่ไหวหรอก แต่ว่าอาจจะเป็นไปได้ที่มันปลอมมาตั้งแต่ต้นแล้วเราไม่รู้อันนี้อีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าเอกสารนี่มันมีดวงตาของราชทัณฑ์ด้วย นะครับท่านก็คงจะเห็นข่าวในประเทศไทยแล้วนะ อันนี้เขาบอกว่า ราชทัณฑ์แจงของปลอมจดหมายอุยกูร์ที่ถึงรัฐบาลไทย เป็นจดหมายที่บอกว่าเขาไม่ขอกลับไปประเทศจีน แต่ตรงเนี้ย คุณการวีบอกนี่ไงเขาบอกมาเขาไม่ขอกลับ แล้วทำไมรัฐบาลบอกว่าเขายินดีกลับ ก็มีการโต้แย้งกันว่าไม่ใช่จดหมายของคนอุยกูร์ที่ไปเมืองจีน ผมดูแล้วมันเป็นภาษาอังกฤษนะครับเขียนเป็น ไม่ใช่ภาษาอุยกูร์นะ โอเคก็ไม่รู้เหมือนกัน เรื่องอย่างเงี้ยมันเราไม่รู้จริงๆครับ ดังนั้นเราจะเห็นว่า สิ่งที่ คุณการวีสืบแสงนะครับนี่เรื่องจดหมาย คุณการวียืนยันเลยว่าเป็นจดหมายถูกต้องจริงไม่ใช่ปลอม ของอุยกูร์เขาไม่ต้องการจะกลับ เมืองจีน ดังนั้น ประเด็นนี้ก็เลยบอกเสนอไป อภิปรายในสภาก็แล้วกัน แล้วก็เป็นการอภิปรายที่คนจะดูเยอะ คือช่วงวันที่24ไม่นานเกินรอ นะครับ เอาละ ประเด็นอภิปรายอีกอันหนึ่ง คือเรื่องของ การ ลุงป้อมจะอภิปรายทักษิณ คนก็เชียร์จังเลยบอกให้ลุงป้อมขึ้น อภิปรายให้ได้ ใครเชียร์ก็เชียร์นะครับแต่มี หน่วยงานหนึ่งที่เชียร์นี่ เป็นหลักฐานยืนยันว่าใช่แน่ คือพวกขวาจัด <coughs> ขอโทษ ขวาจัดเชียร์ลุงป้อมเต็มที่ ทิศทางไทยครับของคุณสนธยาน ที่ไม่รู้ตำรวจเขาจะจับเมื่อไหร่นะ เพราะว่าเขาไปจับนักข่าวแล้วล่ะที่อ่านข่าวของ คลิติกโทรทัศน์คลิติกโทรทัศน์ออนไลน์นะ บอกคุณสนธยานบอกถึงเวลาแล้วลุงป้อมเอาคืนจับตาแฉคลิปบ้านจันทร์ส่องหล้า เอา ผมนึกว่าวันนี้ถ้าเราดู เรารู้เรามองอย่างเป็นจริงมีฝักมีฝ่ายเรารู้ภูมิหลังของข่าวแล้วเราจะรู้ว่า วันนี้ มันมีสัญญาณแปลกๆโดยอาศัยการอภิปรายไม่ไว้วางใจ ผมไม่ได้บอกว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจกลายเป็นสื่อนำหรือว่าพรรคฝ่ายค้านร่วมกับพรรคขวาจัดไม่ใช่ แต่ขณะนี้มีสัญญาณค่อนข้างชัดมากขึ้นแล้วว่า เขาจะอาศัยสถานการณ์นี้แหละ เพราะสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในวันที่24จากวันนี้ไปถึง24เนี่ย การอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้น ผมคิดว่าให้ดำเนินการ ดีที่สุด แล้วทำให้การอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้นมีเนื้อหา ก็เลยฝากประเด็นอุยกูร์นี่เข้าไป คุณกันวีนะครับ ตั้งแต่ โต้แย้งกันกับทูตรัฐว่าไม่มีประเทศที่3จะรับ นะฮะ เรื่องจดหมายปลอม เรื่องส่งไปแล้วตายแน่ ซึ่งผมเอาหลักฐานมาให้ท่านดูแล้วเมื่อกี้นี้เสียงอาจจะไม่ชัดเจนเนี่ยนะ เรื่อง ส่งไปจีนแล้วตายแน่นี่ก็ เลขาสมชเขาก็ไปเยี่ยมแล้ว แต่ว่ามันคง ไม่สามารถจะไปรับประกันอะไรได้หรอกนะครับ ก็อีกสักระยะหนึ่งรัฐมนตรีเขาจะจัดคณะไป แต่ถ้าสองคณะไปถึงขนาดนี้แล้วต่อมานี่ ถูกจับดำเนินการเพราะเหตุ ลี้ภัยมาอยู่ประเทศไทยแล้วจีนจับไปสังหารนี่ก็ โอ้ เลิกเชื่อจีนเลยนะครับเลิกเชื่อจีนเลย ทำได้เท่านี้แหละ ทีนี้พอมาถึงเรื่องของ จดหมายปลอมนี่ผมบอกให้ไปแล้วเนาะทีนี้มาพูดถึงเรื่องการอภิปรายเรื่องของทิศทางที่มันเกิดเหตุการณ์ การอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยมันมีสถานการณ์ที่ น่าจับตามองอยู่ครับว่า ฝ่ายขวาจัดเนี่ยพยายามจะดำเนินการ อาศัยสถานการณ์การอภิปรายนี้ ซึ่งเขาคงประเมินว่าจะเกิดความวุ่นวาย และเป้าหมายของฝ่ายขวาจัดขวาตกขอบนี่ไม่ต้องห่วงอันนี้เขาทำลายทักษิณอย่างเดียว และเขาก็ตั้งเป้าหมายอย่างนี้มาตั้ง เกือบ20 ปีแล้วแต่มันทำลายไม่สำเร็จไง รัฐประหาร19 กันยายน 49 ก็ทำลายทักษิณ ปี 57 ก็ทำลายน้องสาวทักษิณคือคุณยิ่งลักษณ์ แล้วก็ทั้งสองคณะก็ตั้งเป้าทำลายทักษิณ แล้วทักษิณก็กลับมา แล้วลูกสาวก็เป็นนายก แล้ววันนี้ทักษิณก็เข้ามาช่วยงาน ก็ทำให้พวกขวาจัดรู้สึกเครียดแค้นเหลือเกิน <laughs> นี่แหละ ผมถึงบอกว่า ผมจับภาพนี้มาให้ท่านดูนะครับ บอกว่าใครโฆษณาก็ไม่เป็นไรแต่ว่าไอ้สถาบันทิศทางไทยนี่มันสัญลักษณ์ขวาจัดนี่มันเชียร์ป้อมให้ลุยทักษิณเต็มที่เลย แล้วก็มีข่าวไทยโพสต์นี่ครับ จับตาบิ๊กเนมนัดหารือใหญ่วันที่ 9 มีนาจัดทัพหยุดวิกฤตประเทศไทย ต้องหยุดตัวพวกมึงถึงจะถูก <laughs> นะครับที่มึงสร้างวิกฤตมาตลอด 20 ปี ประเทศไทยไม่ได้มีวิกฤต แต่พวกคุณนั่นแหละ ก่อวิกฤตมาตั้งแต่พันธมิตรจนถึงกปปส.พรรคประชาธิปัตย์กับพันธมิตรร่วมมือกัน ปูทางสู่การรัฐประหารจึงเกิดวิกฤต ดังนั้นวันนี้เราจะเข้าใจสถานการณ์จริงๆว่าอะไรเป็นอะไรนี่ เราต้องมีวัคซีนป้องกัน วัคซีนป้องกันเผด็จการนะครับ เพื่อจะคุ้มครองประชาธิปไตยเนี่ย ไทยโพสต์พาดหัวชัดเจนนะครับ มันไม่ใช่ ไอ้บิ๊กเนมใครบ้างผมไม่ต้องบอกนะผมเห็นหน้าแล้วจำได้หมดนะ เพียงแต่ว่าไม่อยากเอ่ยชื่อมันเป็นบิ๊กเนมเสนียดปาก <laughs> วันที่9จะชุมนุมใหญ่อีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นภาพเก่าที่เคยชุมนุมกันแล้ว นะครับแล้วตอนนี้เขาก็มาชุมนุมกันแล้วนี่ ที่ข้างทำเนียบแล้วล่ะ ที่ผมบอกกับท่านไปแล้วนะครับ ดังนั้น การที่สื่ออย่างไทยโพสต์ สื่ออย่างสถาบันทิศทางไทย ทีวีของไอ้สนธยาน ที่มันชุมนุมกันแล้วมันอาศัยสถานการณ์อย่างนี้เนี่ย มันก็มาสอดรับกับไทย PBS นี่ไงครับ อันนี้ก็เป็นสื่อเผด็จการชัดเจนแต่รู้สึกจะมีฐานะมากหน่อยคือเป็น สถานีโทรทัศน์ที่ฟรีทีวี ที่มีเงินใช้จ่ายปีละ 2,000 ล้านจากภาษีของประชาชน มันถึงได้สอดคล้องกันไงเผด็จการสร้างชาตินี่ไง <laughs> เผด็จการสร้างชาติผู้นำเข้มแข็งเศรษฐกิจรุ่งเรืองนี่แหละนี่แหละ <coughs> ท่านจะเห็นทิศทางของกระบวนการเขา นะครับเอาล่ะ ดังนั้น เหตุการณ์ อภิปรายไม่ไว้วางใจกับเหตุการณ์การฉวยโอกาสของพวกขวาจัด มันมีสถานการณ์อย่างนี้วางให้เห็นแล้ว แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไปหยุดการอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่ใช่ ไม่อภิปรายไม่ไว้วางใจก็ทำหน้าที่ของท่านไปแต่ให้รู้ว่ามีเหตุการณ์อย่างนี้ แล้ว ขึ้นอยู่กับ ฝ่ายค้านเอง ว่ามีวุฒิภาวะในการอธิบายหรือระมัดระวังเรื่องนี้อย่างไร ฝ่ายรัฐบาลนะ เขาไม่ไปเอากับไอ้พวกนี้อยู่แล้วเพราะมันตรงข้ามกันนี่ ฝ่ายรัฐบาลเขาถืออำนาจอยู่เขากำลังบริหารประเทศอยู่กำลังผลักดันให้ประเทศ พัฒนาการนะฮะให้เติบโตทางเศรษฐกิจอยู่ ก็นี่คือข้อเท็จจริงที่เรามองเห็นเหตุการณ์จริงๆเป็นอย่างนี้ ข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์วันนี้ ผมจะเอามารายงานท่านแต่ไม่เอารายงานทุกข่าว แต่อยากให้ท่านเห็นประโยชน์ของหน้าหนึ่งที่เป็นประจักษ์พยานที่ท่านจะรู้ได้เอง ว่าสื่อมวลชนไทยเนี่ยมันเป็นฝักเป็นฝ่าย ฝ่ายที่เขาเป็นสายอาชีพ ข่าวเดียวกันเขาพาดหัวอย่างหนึ่ง ไอ้ฝ่ายที่เป็นเผด็จการขวาจัดยุยังจะแข่งรั่วอันนี้พาดหัวอีกอย่างหนึ่งไม่ตรงกับเขาเลย แล้วมันจะอิงนิดหนึ่ง อิงหน่อยหนึ่งว่าอิงเนื้อข่าวนั้นแต่ใส่ไข่ ดังนั้น การติดตามข่าวพวกนี้ถ้าเราอ่านอย่างไม่มีวิจารณญาณอ่านอย่างไม่มีวัคซีน ไม่มีวัคซีนคุ้มครอง ความคิดประชาธิปไตยแล้วเรา ก็จะทำให้มันหลงได้ถ้าบอก ยิ่งถ้าใครบอกว่าเรา ไม่เป็นฝักฝ่ายไหนเป็นกลางอันนั้นไปง่าย <laughs> ไปง่ายพรรคเดียวไปแล้ว20 ปีที่ผ่านมาก็เป็นอย่างเงี้ยไปเลย พันธมิตรชุมนุมเราไม่มีฝักฝ่าย เราไม่มีฝักฝ่ายเราดูแต่ความจริงนั่นแหละความจริงมันมีหนึ่งเดียวที่มันว่าเนี่ยมันก็พาไปอีกทางหนึ่งกปปสไอ้เทพก็เหมือนกันเห็นไหมครับ เอาอย่างนี้นะ ไทยรัฐหัวสวสอสะดุด กกต.งัดข้อไม่ร่วมถกกคพ.ของวันนี้ครับ ที่มีการพิจารณา ที่ DSI เขาจะรับคดีหรือไม่รับคดีเนี่ยนะ เอาตามข้อเท็จจริงอย่างนี้ก็แล้วกัน แล้วก็ กกต.ก็ปฏิเสธ ไม่มาร่วม ประชุมเขาเชิญแล้วกูก็ไม่มา เพราะอะไรไปว่าทีหลังอันนี้เอาข่าวอย่างเดียวเอาพาดหัว Daily News บอร์ดคดีพิเศษ ถกรับหัวสวกกต.ยันไม่ขวางทาง อันนี้แปลกดีเว้ย กกต.งัดข้อไทยรัฐบอกงัดข้อ แต่ว่าเดลินิวบอกไม่ขวางทาง ก็ไม่เป็นไร แต่เขาไม่ได้ทิ่มแทงอะไรเป็นพิเศษ ตามความเห็นของเขา มติชนโพยหัวสวเป็นคดีพิเศษ ลุ้นกคพ.ถกวันนี้ คือจะเอาคดีเรื่องการโกงการ เขาเรียกว่าหัวสวแหมมัน เบาไป โกงเลือกสว นั่นแหละที่ก็จะสอบแล้วคนก็เชื่อกันหมดแล้ว ว่ามันโกงแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับหลักฐานสอบสวนนั่นแหละครับ แต่ผมก็ยังแปลกใจจนถึงวันนี้ว่าเอ๊ะแล้วทำไมกกต.มันต้องขวางขนาดนั้นวะ ข่าวสดลุ้นวันนี้กคพ.คณะกรรมการคดีพิเศษนะครับกคพ.นี้ นัดถกคดีหัวสว จับตาบอด โดดล่ม คราวที่แล้วมันมีโดดล่ม3 คน เขาก็เลยเชื่อว่ามันมีการล็อบบี้ มีผู้มีอิทธิพลล็อบบี้มาให้เข้าประชุม จริงเท็จเราไม่รู้ ก็ได้แต่คาดการณ์กันจากสื่อ พอมาถึงไทยโพสต์ อันนี้ชัดแล้วครับชัดแล้ว ก็คณะกรรมการ คดีพิเศษเขาก็ประชุมจะประชุมกันมีมติไอ้นี่บอกแย่งอำนาจเลย <laughs> แย่งอำนาจกกต.เลย DSI นี่ไงเอียงข้างอย่างเงี้ยเอียงชัดๆนี่แหละขวาจัดเขาสไตล์เขาเป็นอย่างนี้จริงๆส่วนแนวหน้านั้นก็ลงข่าวเหมือนกันลุ้นหัวเลือกสว แต่ว่าไม่มันเท่า ไทยโพสต์เล่นตัวใหญ่เลย ของแนวหน้าบอก ลุ้นหัวเลือกสวเป็นคดีพิเศษ6มีนาคมกกต.ไม่ร่วมสังฆกรรมเมินถกกคพ.แค่ทำจดหมายชี้แจง วิธีการของ ไทยโพสต์เขามันกว่า แล้วก็จับเรื่องเนวินไปพบแมวอันนี้เอาเป็นข่าวใหญ่ผมรายงานทำไปแล้วเนาะ หนูยอมรับมุดจันทร์ส่องหล้าพาเนวินไปพบแมวผู้จัดการนี่ก็ออกอาการแบบเดียวกันเอาเรื่องเนวินไปพบแมวเป็นข่าวใหญ่ ส่วนเรื่อง DSI รับหรือไม่รับนี่ หลักฐานมันชัดมากว่ามีการโกงกันจริง เป็นนักข่าวแล้วจะมาเปิดประเด็นแบบ เอาหัวทิ่มดินนี่มันก็กระไรอยู่นะ เขาเลยลงข่าวเล็กๆตัวเล็กๆเห็นไหมครับพาดหัวตัวใหญ่นะเรื่อง เนวินเคลียร์ใจแมวแต่ตัวเล็กๆคือลุ้น DSI รับไม่ รับคดีหัวเลือกสว <laughs> ส่วน กรุงเทพธุรกิจหรือค่ายเนชั่น อันนี้มาแปลกเขาจะขายข่าวแปลกผมไม่ได้บอกว่าเขาเป็นขวาจัดนะ แต่เขาจะมาแปลกแบบ มาแบบแปลกกระแทกเรื่อยๆ หัวเลือกสวแบ่งคดีคนละครึ่ง นึกไม่ออกว่ามันจะแบ่งกันยังไงว่าคนละครึ่ง <laughs> คือถ้าสอบแล้ว มีการโกงจริงมันก็ต้องยกพวงสวคนไหนโกงที่มีหลักฐานที่มีลิสต์รายชื่อคะแนนกรอกกัน ก็ไอ เลขากกต.มันให้เอกสารเข้าไปเลยเพราะมันจำชื่อก็ไม่ได้ไงครับ ที่มีโพยพันกว่าคนนั่นน่ะ มันจะต้องเลือกเหลือ200อ่ะ ทีนี้มวลชนทั้งหลายที่เขาจ้างมาเนี่ยมันจำไม่ได้นี่ใครจะไปจำได้หรอ ไม่ใช่ว่ามวลชนเขา สมองไม่ดีจำไม่ได้นะก็ระบบมันเป็นอย่างนี้มันจัดเรื่องอย่างนี้ ใครจะไปจำอะไรได้ แล้วก็ เป็นการเลือกกันภายใน ในที่สุด ก็เลยมีหลักฐาน ไอ้เจ้าเลขากกต.นี่มันอนุญาตให้เอาโพยเข้าไปได้ก็เลยติ๊ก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 โพยจะต้องเลือกใครบ้างไอ้หมอเกตเลยได้ที่หนึ่งเลยไง <laughs> เอาละครับ นี่คือ ข่าวหน้าหนึ่งวันนี้ไม่มีอะไรดีอย่างอื่น